ละครสะท้อนสังคมที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ มีบางฉากบางตอนที่ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำบุตรหลานของท่านในระหว่างการชม อัลอิสลาฮียะห์การละคร ขอเสนอละครเรื่องคำร้องขอจากสวรรค์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
อะลิฟฟัตตาอา
อะลิฟฟัตตาอา
บาฟัตตาบา
บาฟัตตาบา
ณ บ้านหลังหนึ่ง
บากัสรอบี
ซึ่งอบอวลไปด้วยความรัก
บากัสลอบี
บาดมมาบู
ความผูกพันระหว่างแม่และลูก
บาดมมาบู
บาบีบู
ค่ำๆของทุกวัน
บาบีบู
จะมีเสียงแม่สอนอัลกุรอานลูกน้อยอย่างอบอุ่น
ไหนอานัทอ่านฟาติฮะห์ให้แม่ฟังหน่อยสิลูก
ครับแม่ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิเยามิดดีน ฆอยริลมัฆดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน อามีน
เก่งมากลูกอานัทลูกต้องหมั่นอ่านกุรอานให้สม่ำเสมอนะครับ
ครับแม่
อานัทแม่รักลูกนะ
ครับแม่ ผมก็รักแม่ครับ
อานัทมานี่ มาใกล้ๆแม่หน่อย ถ้าแม่แก่ตัวไปอานัทจะมาดูแลแม่ไหม
แหมแม่ นี่แม่ก็ยังไม่แก่เลยนะ ยังสวยเช้งอยู่เลย
อานัทนี่แม่ถามจริงๆนะครับ
ถ้าผมโตเรียนจบ มีงานทำ ผมก็จะเอาเงินทั้งหมดที่ได้ไปให้แม่ครับ แม่จะได้ไม่ต้องลำบากไง
อืม นี่อานัทนี่ก็6 ปีแล้วนะที่ป๋าจากเราไปลูกคิดถึงป๋าไหมครับ
คิดถึงสิแม่ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก นะก็ยังมีแม่ที่รักอยู่ทั้งคน ผมจะไม่ทำให้แม่ต้องเดียวดายครับ ผมจะอยู่ข้างๆแม่เสมอ และแม่ล่ะ อยากให้ผมเป็นอะไร
อานัทลูกจำไว้ให้ดีนะครับ แม่ไม่ได้หวังอะไรจากลูกหรอก แค่อานัทเป็นลูกที่ดีของแม่ เป็นคนดีของสังคม แม่ก็ภูมิใจแล้วล่ะครับ
ครับแม่ ผมจะเป็นคนดีครับ และจะเป็นลูกที่ดีของแม่ ผมจะไม่ทำให้แม่ต้องเสียใจครับ อินชาอัลลอฮ์
จ้าจ้ารีบนอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นสาย
ครับแม่
เด็กน้อยเปรียบประดุจผ้าขาวผืนหนึ่ง ที่ถักทอจากเส้นใยแห่งสายสัมพันธ์ความรักของพ่อและแม่ ลวดลายของผ้าจะสวยเพียงใดย่อมขึ้นอยู่กับการสั่งสอนดูแลของผู้เป็นพ่อและแม่ 10 ปีผ่านไปไวเหมือนเพียงพริบตาเดียว จากอานัสเด็กน้อยได้เติบใหญ่ กลายเป็นชายหนุ่มที่ต้องเผชิญกับสังคมที่ฟอนเฟะในปัจจุบัน
อานัทตั้งใจเรียนนะลูกจะได้จบไวๆ
ณมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
ครับแม่ ผมจะตั้งใจเรียน เรียนจบผมจะหาเงินมาให้แม่ครับ ผมจะได้พาแม่ไปเที่ยวรอบโลกเลย
อานัทอานัทยังจำที่แม่สอนได้ไหม
อืมจำได้เลยครับแม่ ผมจะเป็นคนดีและเป็นลูกที่ดีของแม่นะครับ
ดีมากลูกเข้าเรียนได้แล้วลูกเดี๋ยวแม่กลับบ้านก่อนแล้วเจอกันที่บ้านนะครับ
ครับแม่อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามลูก
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ ผมอาจารย์จรสอนสถิติ วันนี้เป็นวันแรกที่เราเจอกัน เรามาแนะนำตัวกันก่อนนะครับ เอาเริ่มที่คุณก่อนครับ
ผมอนัทครับ
ผมดำครับ
ผมปุ๊ครับ
เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าประชากรหญิงมากกว่าประชากรชายถึง3 เท่า แต่ปัจจุบันประชากรเริ่มกลายพันธุ์ ชายกลายเป็นหญิง หญิงกลายเป็นชาย มันทำให้โลกนี้วุ่นวาย และส่งผลเสียต่อประชากรชายและหญิงที่แท้จริง วันนี้เราจะมาหาค่าประชากรชายและหญิงที่แท้จริงกันนะครับ จากสูตร ซิกมา x เท่ากับประชากรหญิง คูณประชากรชาย หารประชากรเกย์ และลบด้วยประชากรทอม จากสูตรนี้เราจะได้จำนวนชายหญิงที่แท้จริงอยู่บนโลกใบนี้ ไม่รู้ว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้จะเป็นของแท้หรือของเทียมกันแน่นะครับ หน้าเธอดูหมองๆนะเนี่ย สงสัยต้องขึ้นไปสะเดาะเคราะห์กับอาจารย์แล้วมั้ง โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อน อาจารย์รู้สึกไม่ค่อยดี สงสัยจะเป็นไข้หวัด2009 อาจารย์ขอตัวไปพบแพทย์ก่อนนะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยเจอกันใหม่
ทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับอาจารย์จอห์น
ขอบคุณครับอาจารย์จอห์น
เฮ้ยดำ เมื่อกี้มึงได้ยินอาจารย์พูดสะเดาะเคราะห์เปล่าวะ เล่นกูซะเสียวหลังเลยว่ะไอ้ดำ
เออว่ะกูได้ยินกูยังเสียวเลย
เฮ้ยไอ้ดำ ชวนนัทไปเที่ยวดีกว่า
เออเฮ้ยนัทวันนี้เลิกเรียนเราไปเที่ยวดีกว่า
อืมที่ไหนเหรอ
เออน่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเราพาไปเอง
เราคงไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยนัดไปแป๊บเดียวเองไม่ดึกหรอกถ้านายไม่ชอบเดี๋ยวเราขับรถไปส่งที่บ้านก็ได้
จะดีเหรอ เพราะแม่เราอยู่บ้านคนเดียวนะ ถ้าเรากลับดึกอะเดี๋ยวแม่เราจะเป็นห่วง
เรารู้นะเราก็มีแม่เหมือนกันแต่วัยรุ่นอย่างเราอ่ะก็ต้องไปเปิดหูเปิดตาบ้างดิ
อืม ไปก็ไป แต่อย่ากลับดึกนะ
ต้องอย่างนี้ดิเพื่อนนัด จัดไป
จากการล่อลวงของมารร้าย เพียงไม่นานอานัสก็ได้ตกลงรับปากไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนๆโดยนึกไม่ถึงว่า นั่นคือบันไดก้าวแรกสู่ความหายนะ
ต้องไปหากูที่ไหนล่ะ
ณบางบา
เฮ้ยจวบเต้นซะหน้ามันเลยนะมึง แบวเหล้าไม้กูกลมเด้ โซดาสองเป๊ปซี่สองและที่สำคัญ
ลงบัญชีพี่ยมอีกอะเด็ก
แหมนี่มึงรู้จริงเลยนะ เออจวบพูดพี่ต่อมายังวะ
มาก็เห็นแล้วดิ
นี่มึงเล่นกูเหรอ
แหมล้อเล่นครับพี่สงสัยมาดึก
งั้นเราขอโค้กได้ป่ะเราไม่กินเหล้าอ่ะ
แหมทำเป็นพวกเกรียนไปได้ดื่มนิดดื่มหน่อยเป็นไรไปวะ
ไอ้นัท มึงจะบ้าเหรอมาที่แบบนี้มึงจะกินโค้กมึงสั่งนมเลยดีกว่ามั้ง
งั้นเอานมมาแก้ว
เฮ้ยกูไปชดไอ้นี่นี่
ไอ้ดำ มึงสั่งอาหารเต็มโต๊ะเลยนะมึง ลงบัญชีกูอีกอะเด็ก
เอาสวัสดีครับพี่ยมพี่ว่าวพี่เป็นต่อ วันนี้ครับผมพาเพื่อนใหม่มาเลี้ยงครับ
สวัสดีครับพี่ นี่อนัทครับอนัท นี่พี่ยมพี่วอกพี่เป็นต่อ
สวัสดีครับพี่
งั้นน้องๆตามสบายเลยแล้วกันพี่ไม่รบกวนแล้ว สั่งอาหารเต็มที่นะเดี๋ยววันนี้เป็นต่อเลี้ยงเอง
จัดไป
โอ้นี่พวกมึงแม่งแดกเหล้าฟรีกันตลอดเลยดิ
ดำดำนี่เลยดำ
ครับพี่
เฮ้ยนี่แม่งเด็กใหม่แล้วเหรอวะ
ครับพี่ผมกำลังหลอกล่อให้มันเป็นสายปล่อยของให้เราอยู่ครับ
เอองั้นแม่งดีเลยว่ะตอนเนี้ยเราแม่งขาดคนอยู่พอดีเลยเอางี้ดิ มึงจัดหญิงให้มันคนนี้ดำ
ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจัดให้
เอองั้นพี่ไปก่อนแล้วกันพี่มีธุระเว้ย
ครับพี่ โสโสมาหาพี่หน่อย